หนึ่งในการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ก็คือ การไขปริศนาว่า โลกที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันประกอบขึ้นมาจากอะไรกันแน่ นี่คือเรื่องราวของการค้นพบครั้งนั้นครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แต่กลับทรงพลังมากนะ เป็นคำถามที่ขับเคลื่อนความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์เรามาเป็นพันๆปีเลย เคยลองมองไปรอบๆ แล้วสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะของทุกอย่างเนี่ยมันทำมาจากอะไร อากาศที่เราหายใจเข้าไป ตึกสูงๆที่เราเห็น หรือแม้แต่เครื่องประดับสวยๆที่ส่องประกาย ทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่คำถามเดียวกันเลยก็คือ แก่นแท้ของมันคืออะไร ซึ่งการจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยโอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันคือการเดินทางที่ยาวนานมากๆ เป็นการเดินทางแห่งการค้นพบ ที่มนุษยชาติต้องใช้เวลากว่าพันปีเลยนะ กว่าจะไขความลับนี้ได้สำเร็จ เอาละครับ เรามาย้อนเวลากลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ในยุคที่มนุษย์เพิ่งจะเริ่มรู้จัก และก็ใช้งานสสารพื้นฐานต่างๆ จากโลกของเรา ในสมัยโบราณเนี่ยนะ มนุษย์เรารู้จักธาตุผ่านการใช้งานจริง ไม่ได้มาจากทฤษฎีอะไรที่ซับซ้อนเลย อย่างทองคำเนี่ยก็รู้ว่ามันสวยงามไม่ขึ้นสนิม หรืออย่างทองแดงก็แข็งแรงพอที่จะเอาไปทำอาวุธได้ หรือแม้แต่ปรอทที่เป็นของเหลวแวววาว ก็ถูกเอาไปใช้ในทางการแพทย์ คือพวกเขารู้ว่าของพวกนี้มันมีประโยชน์ แต่ยังไม่เข้าใจจริง ๆ หรอกว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันเลยมีมุมมองต่อคำว่าธาตุอยู่สองแบบหลักๆ เลย แบบแรกก็คือมุมมองของพวกช่างฝีมือ ที่มองว่าธาตุคือโลหะที่จับต้องได้ใช้งานได้จริง กับอีกแบบหนึ่งเป็นมุมมองของนักปราชญ์อย่างอริสโตเติลที่เชื่อว่าโลกทั้งใบเนี่ยประกอบขึ้นจากธาตุพื้นฐานแค่ สี่ อย่างเท่านั้นเอง คือดิน น้ำ ลม ไฟ ถึงแม้ว่าแนวคิดของกรีกเนี่ยในวันนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่ต้องยอมรับเลยว่ามันคือความพยายามครั้งแรกของมนุษย์ที่จะสร้างระบบขึ้นมาเพื่ออธิบายโลกรอบตัว และแนวคิดนี้แหละครับที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักคิดรุ่นหลังๆ ต่อมาอีกหลายศตวรรษเลยทีเดียว แล้วแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆครับ เป็นจุดที่การศึกษาเรื่องธาตุได้ก้าวจากการเป็นปรัชญา มาสู่การเป็นวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ครับ มีเหมือนกับนักสืบคนใหม่ก้าวเข้ามาสู่เวทีนี้ เขาคนนั้นคือโรเบิร์ตบอยล์เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษที่เข้ามาตั้งคำถามกับความเชื่อเก่าๆทั้งหมดเลย และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆ บอยได้ให้นิยามใหม่ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เขาบอกว่าธาตุคือสสารที่ไม่สามารถถูกแยกย่อยให้กลายเป็นสสารที่เรียบง่ายกว่านี้ได้อีกแล้ว ด้วยวิธีการทางเคมี นี่เป็นการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนเป็นครั้งแรกเลยครับ นิยามนี้เองแหละครับ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของวิชาเคมีสมัยใหม่ มันเหมือนเป็นเครื่องมือชิ้นใหม่เลยนะ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถแยกแยะได้แล้วว่า อะไรคือธาตุแท้ และอะไรคือสารประกอบ พอมีนิยามที่ชัดเจนแล้ว ทีเนี้ยแหละครับ ประตูก็เปิดออกสู่ยุคทองแห่งการค้นพบธาตุใหม่ๆ แบบว่ามากมายก่ายกองเลย ในศตวรรษที่ สิบแปด เนี่ย การค้นพบมันเกิดขึ้นเร็วมาก โจเซฟ พริสลีย์ค้นพบออกซิเจน ซึ่งทำให้เราเข้าใจเรื่องการหายใจกับการเผาไหม้ได้เป็นครั้งแรก อองตวนลาโวซิเยก็ค้นพบไฮโดรเจนกับไนโตรเจน การค้นพบพวกนี้มันไม่ใช่แค่การเจอธาตุใหม่ๆนะ แต่มันคือการไขปริศนาของกระบวนการพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเลยทีเดียว แต่ความสำเร็จนี้ก็นำมาซึ่งปัญหาใหม่เหมือนกันครับ พอมีธาตุที่ค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันก็เกิดความท้าทายครั้งใหญ่ขึ้นมา นั่นก็คือจะจัดระเบียบข้อมูลทั้งหมดนี้ยังไงดี ลองนึกภาพตามนะครับ ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า มีการค้นพบธาตุไปแล้วมากกว่า หกสิบ ชนิด โอ้โห มันนำไปสู่ความสับสนวุ่นวายครั้งใหญ่เลย ตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์พยายามกันหนักมากที่จะหารูปแบบอะไรบางอย่าง พวกเขาลองจัดกลุ่มตามคุณสมบัติทางเคมี อย่างเช่น การเผาไหม้หรือการละลาย บางคนก็ลองเอามาเรียงตามมวลอะตอม แต่ก็ไม่มีวิธีไหนเลยที่สามารถจัดระเบียบธาตุทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ โลกของวิชาเคมีในตอนนั้นเนี่ย มันเปรียบเสมือนชุดของจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจายเต็มโต๊ะไปหมดเลยครับ คือมีข้อมูลมีเบาะแสเต็มไปหมด แต่ยังไม่มีใครมองเห็นภาพรวมของคำตอบได้เลย จนกระทั่งมีนักสืบอัจฉริยะคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นครับ เป็นผู้ที่จะมาไขปริศนาที่มันค้างคามานานเป็นร้อยปีนี้ได้สำเร็จ เขาคือนักเคมีชาวรัสเซีย ชื่อว่าดมิทรี เมนเดเลเยฟ ผู้ที่มองเห็นรูปแบบบางอย่างที่คนอื่นในยุคนั้นมองข้ามไป หัวใจสำคัญของแนวคิดเมนเดเลเยฟก็คือ การสังเกตว่าเมื่อนำธาตุมาเรียงตามมวลอะตอมแล้วเนี่ย คุณสมบัติของมันจะวนกลับมาซ้ำเป็นรูปแบบที่น่าอัศจรรย์มาก มันไม่ใช่การเรียงแบบสุ่มๆนะครับ แต่มันมีจังหวะและลำดับที่แน่นอนของมันอยู่ และนั่นแหละครับ คือกุญแจที่นำไปสู่คำตอบที่ทั้งสง่างาม คาดการณ์อนาคตได้ และเป็นการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว คำตอบนั้นก็คือ ตารางธาตุที่เราทุกคนรู้จักกันดีในปัจจุบันนี้เอง หลังจากการเดินทางที่ยาวนานกว่าพันปี ในที่สุดปริศนาของธาตุต่างๆ ก็ถูกไขออกได้สำเร็จ แต่มันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปอีกว่า แล้วในวันนี้ล่ะ มีปริศนาใหม่อะไรบ้างที่ยังคงรอให้เราไปค้นหาคำตอบกันต่อไป